ลำดับที่สิบหกครับขอเรียนเชิญคุณเริงชัยศรีคชาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับ ลำดับที่สิบเจ็ดครับขอเรียนเชิญคุณยุทธนามาเจือประธานหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ลำดับที่สิบแปดครับขอเรียนเชิญคุณสมฤทัยเพ็งแจ่ม ประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราครับ และลำดับที่สิบเก้าครับขอเรียนเชิญคุณเดชาวุฒิธีรพัฒน์ไพศาลประธานกรรมการวุฒิสวัสดิ์สภาธรรมสารฉะเชิงเทราประธานกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทรา และลำดับสุดท้ายนะครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการและผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ
ได้ได้
ลำต่อไปเป็นพิธีสักการะฟ้าดินเนื่องในงานเทวสมภพเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราเพ่งจบอีกจีมีปักหลิวหู้เสียอ้วงเสียกง เสียตังคือเกีย เก่งคงเก่งทีตีแปะป้องีเสกไฮซี่ เมงพาวจุดประทัดครับ ฮี โก 在提高三提高เจ้าไต่เงา เจ้าเสี่ยวเงา จิบสือเจียจิวขอเชิญเจ้าพนักงานทุกท่านครับรีบเจียเกี่ยวจิกกุดจงด้วย คำนับพร้อมกันหนึ่งครั้งครับ กัดซื้อกีซือเจ้าพนักงานประจำตำแหน่งซื้องีเจียยงเชียงจูจกเจียผวยจกเจียฉวงที่หลีกั้งสือไข่จูหุยเซียงสิงหนังเต้งกักกักจิว ฉวงที่ซกเลขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีประธานร่วมในพิธีกรรมการทุกท่านพร้อมด้วยสาธุชนทุกท่านพร้อมเพรียงกันขอเชิญทุกท่านยืนตรงครับเม่งเจกขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุดเทียนมงคลครับ ขอเชิญท่านประธาน เข้าที่ครับขอบคุณครับท่าน จิบซื้อเจียหุงเฮียงเจ้าพนักงานจุดธูปส่งธูปครับ รบกวนท่านประธานและประธานร่วมพิธีถือธูปไว้ก่อนนะครับ เสียงเฮียงสักการะด้วยธูปหอมครับ
วิดีโอด้วย ไม่เป็นไร มายืน ถ่ายวิดีโอด้วยรูปด้วย
เฮียงชีหวยสักการะด้วยบุปผาชาติครับ เฮียงเฮียงแมงสักการะด้วยสุคนธรสชา เฮียงเชงจุ้ยสักการะด้วยน้ำบริสุทธิ์ ทอจินเจียวสักการะด้วยสุราจอกที่หนึ่ง ใจจินเจียวสัก กการะด้วยสุราจอกที่สอง สามจินจอกสักการะด้วยสุราจอกที่สาม เฮี้ยงเงกเลียบ สักการะด้วยข้าวบริโภค เฮี้ยงถึงอีสักการะด้วยสาคูแดงมงคล เฮี้ยงสู้ชายสักการะด้วยอาหารบริโภค เฮี้ยงแซงีสักการะด้วยของคาวห้าอย่างโง่แซครับ เฮี้ยงทุงเซลสักการะด้วยหัวสุกร เฮี้ยงฮกเตี้ยสักการะด้วยขนมเปี๊ยะมงคล เฮี้ยงหัวเปาสักการะด้วยซาลาเปาสมบูรณ์ เฮี้ยงอ่างถอกล้วยสักการะด้วยขนมอ่างถอกล้วยมงคล เฮี้ยงจับยิ้มสักการะด้วยขนมหวานมงคล เฮี้ยงไต่หวกสักการะด้วยขนมเฟื่องฟูรุ่งเรือง เฮี้ยงก๋วยปิ้ง สักการะด้วยพราผล เฮี้ยงกิมไซสักการะด้วยสิงโตคู่มงคล เฮี้ยงโต๊ะหมิ่งสักการะด้วยขนมถั่วตัดมิ่งมงคล เฮี้ยงปิงนอสักการะด้วยหมากพลู เฮี้ยงจิ้งอาบสักการะด้วยขนมเครื่องสูง เฮี้ยงกิมเหง่งป่อเต้าสักการะด้วยถังเงินถังทอง เฮี้ยงป๋อแป สักการะด้วยกระดาษสมบัติ เฮี้ยงไฉแปสักการะด้วยสุพรรณบัตร เฮี้ยงเผาบ่อสักการะด้วยชุดเครื่องอาภรณ์ เจ็บซื้อเจียห้วยป๋อแปะเจ้าตายเงา 主作者、陪作者，各各该苦，ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ประธานร่วมในพิธีคุกเข่าครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านคุกเข่าครับ ข้างหลังไม่ไม่ได้คุกเข่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ยืนก็ได้นะครับ 从ที่เก้งเยี่ยงตักหลิวหู้เสียอ้วงเสียกงเปี่ยวทีปีแปะก็จือต่อจ่อใจคือเอี้ยจับสาเขาซิ่วขอเชิญทุกท่านกราบสักการะสิบสามครั้งถวายแด่องค์ทีปีแปะก็ปวงเทพธิดาฟ้าดินบิดามารดอนเนื่องในวันเทวสมภพเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราอีกเขาซิ่วกราบครั้งที่หนึ่งครับ ใจเขาซิ่วกราบครั้งที่สอง ซ้ำเขาซิ่วกราบครั้งที่สามซื่อเขาซิ่วกราบครั้งที่สี่โง่เขาซิ่วกราบครั้งที่ห้าลักเขาซิ่วกราบครั้งที่หกฉิกเขาซิ่วกราบครั้งที่เจ็ดปัดเขาซิ่วกราบครั้งที่แปดกิ้วเขาซิ่วกราบครั้งที่เก้าสิบเขาซิ่วกราบครั้งที่สิบจับอีกเขาซิ่วกราบครั้งที่สิบเอ็ดจับหยีเขาซิ่วกราบครั้งที่สิบสองจับซาเขาซิ่วกราบครั้งที่สาม เฮงลุกขึ้นครับ ลอยเซงบ่วงเสือเฮงเสร็จพิธีครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานและประธานร่วมพิธีที่หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่าน